สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับ กระผมบดิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ช่วงนี้หลังจากที่ ได้มีคลิป สู่ขวัญออกไป ปรากฏว่าก็มี ผู้ที่สนใจมากมายนะครับ ได้ทยอยเข้ามา พบมาเห็น นะครับก็ให้ความสนใจ ให้การตอบรับเป็นอย่างดี บางคนก็ได้กด ไลค์กดติดตามไว้นะสังเกตได้ว่ามีผู้ติดตามมากขึ้นทุกมื้อทุกมื้อก็มานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ประเด็นที่อยากจะมาคุยก็คือในเรื่องของ การเข้าถึงของผู้เฒ่านะหรือว่าการติดต่อสื่อสารกับผมโดยตรงเนี่ยบางครั้ง ผู้เฒ่าก็ บ่เข้าใจ นะหรือช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันยากจักหน่อย บางคนเนี่ยได้ไปเห็นแล้วนะครับ เข้าไปใน YouTube ไปเห็นแล้วมักแล้วมือหลังเนี่ยสิไปหาเบิ่งอีก สิไปหาเบิ่งคลิปของเอกราช บุญอาจหรือว่าช่องสู่ขวัญออนไลน์ หาบ่เจอ <laughs> บางคลิปนี่มักคลิปนี่แหละ ว่ามือหลังสิมาเบิ่งอีกก็หาบ่เจออีกนะครับ นี่ก็คือเป็น ปัญหาอันหนึ่งของผู้เฒ่านะครับ ซึ่งบ่ เข้าใจหรือว่าบ่รู้ในเรื่องของการใส่เรื่องของมือถือการใส่ ไลน์การใส่ ก็ไปค้นหาใน YouTube ต่างๆก็บ่เข้าใจ เพราะว่าง่ายว่าบางมือมันเข้ามาโดยบังเอิญเห็นโดยบังเอิญซื่อๆนะครับ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่า ช่วงแรกๆก็ต้องอาศัยลูกหลานนะ ให้ลูกหลานนี่ซอย ในการแนะนำหรือว่าซอยค้นซอยหาก่อนว่า ต้องการหาคลิปใดต้องการหาอาจารย์เอกราช บุญอาจนะก็บอกลูกหลาน หรือว่าต้องการเข้าไปในช่องสู่ขวัญออนไลน์ นะครับก็บอกลูกหลานจังซี่เดี๋ยวลูกหลานสิเฮ็ดให้ ลูกหลานก็จะพาไปเบิ่งนะครับกดหาจังใดเข้าไปจังใด นะ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็คือกัน นะครับ มันมีความสำคัญมากในการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้วเนี่ย โอกาสในการสิพ้อผมนะครับและเจอคลิปใหม่คลิปใหม่ๆของผมที่ออกไป มันก็จะ เด็กแต่มันก็สิเด้งขึ้นมา มันสิมาบอกมาเตือน ในโทรศัพท์เฮานั่นล่ะ ว่าในมื้อนี้มีคลิปใหม่ของอาจารย์เอกราช บุญอาจ ช่องสู่ขวัญออนไลน์เข้ามาแล้วเด้อ เป็นเรื่องหยัง นะก็สิเตือนว่าเพราะฉะนั้นเขาก็สิฮู้ทันทีว่ามีคลิปใหม่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่ากดติดตามเอาไว้เนี่ย นะครับก็สิบ่พลาดในคลิปต่างๆนะครับ บัดนี้ ในเรื่องของ การ สิอยากเรียนรู้นะครับบางคนอยากเรียนรู้อยากสู่ขวัญเป็นนะ บอกเลยว่าให้ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือโทรมาหาผมเลย นะ โทรมาหมายเลขใดล่ะหมายเลข 0918325641 0918325641 จำไว้จดเอาไว้ นะครับโทรเข้ามาเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดมีไลน์นี่เบอร์ผมนี่มันเป็นเบอร์ไลน์ได้นำนะครับก็บันทึกชื่อผมไว้ นะครับโทรมาหาผม นะบอกว่าอยากได้ไลน์อาจารย์อยากเป็นเพื่อนกันในไลน์ก็บอกกันมาผมก็สิรับเป็นเพื่อน นะครับพอรับเป็นเพื่อนแล้วนะครับต่อจากนั้นก็คือว่า สามารถที่จะดึงเข้าไปในกลุ่ม สู่ขวัญออนไลน์ นะ ในกลุ่มนั้นนะ ที่มีประโยชน์หลายเพราะว่าอย่างเพราะว่า แต่ละคลิปที่ ผมได้เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ที่ส่งเข้าไปในห้องสู่ขวัญออนไลน์นั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะให้สมาชิกทุกคนได้ติดตามได้ฮู้ความเคลื่อนไหว คลิปต่างๆหรือประเด็นต่างๆที่ผมได้ ค่อยชี้แนะหรือว่าค่อย ชี้แจงอธิบายให้พี่น้องได้รับทราบกัน นะครับ หลักการ <coughs> ในห้องนั้นก็คือว่าอยากให้เป็นบรรยากาศของการสู่ขวัญ เป็นบรรยากาศของความรู้ความเข้าใจนะในแวดวงสู่ขวัญนั่นแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในบริบทของ กับผมนี่แหละนะครับเพื่ออย่างกับเพื่อจะต้องการให้พี่น้องได้มีความ เข้าใจนะครับได้รับความรู้ความ กระจ่าง อย่างต่อเนื่องในอารมณ์เดียว นะ เพราะฉะนั้นการที่เข้าไปปั๊บนะครับได้รับความรู้ความเข้าใจได้รับอารมณ์ได้รับทำนอง นะครับอยู่ตลอดถึงเสียกันทำให้บ่เสียเวลา นะครับ ถ้าอยากเรียนรู้ก็คือต้องเข้ากับเข้าไปปั๊บก็เห็นแต่เรื่องแนวนี้นะบอกง่ายๆนะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากไป entertain อยากไปเบิ่งนั้นเบิ่งนี้อย่างอื่นก็สามารถไปเบิ่งในช่องอื่นได้แซวซะอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นช่องสู่ขวัญออนไลน์เนี่ยคือสงวนเอาไว้นะสงวนเอาไว้สำหรับผู้ที่สนใจที่จะมา เรียนรู้ในเรื่องราวของเกี่ยวกับการสู่ขวัญนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจ เข้ามาแล้วก็บ่ต้องไป ส่งสวัสดีตอนเช้าตอนแรกดอก บ่ต้องนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนสวัสดีตอนเช้าตอนแลงให้กันโอ้ยคนเป็นร้อย300กว่าคนแล้วต่างคนต่างสวัสดีดีมันสิเป็นจังไดที่คิดว่าโอ้ยก็มีแต่แนวเดียวอาญะอยู่เต็มอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็บ่อยากให้มันรกในเรื่องของไลน์เฮาจนเกินไปอันไหนที่มันบ่อันนี้เฮาก็บ่ต้องก็ได้ดอกครับนะ ถ้าสิอยากให้ดีดีเนี่ย เอาตั้งนะโมมา ส่งสวัสดี ตอนเช้าดีกว่า หมายความว่าจังไดก็หมายความว่า ให้พี่น้องนี่ให้มีอารมณ์ในการฝึกนะโมตั้งนะโม นะโมสู่ขวัญออนไลน์ <coughs> นะตื่นขึ้นมากะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เนี่ย ตื่นขึ้นมานะโมโลด นะโมอยู่หันคลอเคลียคลอเคลียคลอเคลียครับนะโมนะการตั้งนะโมเพราะฉะนั้นการตั้งนะโมนี่ถือว่าเป็นต้นบทต้นแบบของทำนองสู่ขวัญออนไลน์ นะครับมาตั้งแบบนี้ เก่งขึ้นเก่งขึ้นนี่สิเฮ็ดซ่าเฮ็ดไวก็ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ฝึกตัวนี้ให้มันเข้าสู่จิตให้มันถึงจิตถึงใจเราเลย นะครับ แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อมันอิ่มมันเต็มมันพอมันได้มันในแล้วโอ้ยมันไปใส่มาใส่มันก็มีแต่อารมณ์นี่ทำนองนี่อยู่ในจิตในใจเราเลย นะครับผู้ที่เป็นผู้คนเก่าๆทั้งหลายแหล่นี่อันนี้สิฝึกยากกว่าคนใหม่นะสิบอกให้ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันติดของเก่าอยู่ ของเก่ามันยังนอนเนื่องอยู่ในจิตของเราอยู่นะเพราะฉะนั้นเสียงว่าบางมือนี่ มันได้อารมณ์ ทำนองสู่กันออนไลน์ก็คือยังบอกง่ายๆมือหลัง ว่าสิเว้าคือเก่าอีกทำนองคือเก่าไปแล้วบาดนี้ครับ ไปทางเขาแล้ว <laughs> นะครับมันก็สิไปสู่อารมณ์หรือว่าทำนองที่เฮาคุ้นเฮาชินไป นะครับเพราะฉะนั้นเฮาต้องไล่ของเก่าออกเอาของใหม่ ของไอ้สู่ขวัญออนไลน์ทำนองนี่เติมเข้าไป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 นะ เติมเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ได้นิสัยใหม่ได้ทำนองใหม่ได้ความคุ้นชินใหม่ความคุ้นเคยใหม่ นะจิตใจของเรามันก็ซึมซับเอาซึมซับเอาซึมซับเอา นะจนในที่สุดทำนองนี้นะครับมันฟังมัน ท่องดูหลายมันฝึกดูหลายมันเข้าไปสู่ในจิตในใจ นะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ฝึกบ่อยๆนอกจากที่จำได้ได้ทำนองแล้วยังบ่พอมันยังเกิดปฏิกิริยาทางกาย ปฏิกิริยาทางกายหมายความว่าอย่างไรหมายถึงว่าระบบการ เอาลมออก การใส่เสียงของเขาเนี่ยมันสิดีขึ้น นะครับ มันสิเป็นธรรมชาติขึ้นมันสูงจังหวะเฮ็ดลมคอยลมแห้ง จังหวะให้ลมคืนนะจังหวะให้ต้อมลมน้อยๆจังหวะโพลลมออกไป จังหวะ ออกไป ให้เสียงมันก้องกังวานให้เสียงมัน ย่อก็ได้เฮ็ดกว้างๆก็ได้เฮ็ดกลมๆก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งเสียงเนี่ยมันจะเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงแรกมันต้องอาศัย ของการท่องให้มันได้ทำนอง ซะก่อน ท่องให้มันได้ตัวเนื้อ ตัวทำนองเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อของไอ้นะโมมันบ่ยากหรอกแม้เพราะว่าเขาหูอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็มาใส่คำใส่ทำนอง นะ ให้สติของเขานี่มันเข้าไปจับให้ไปตามรู้แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำนี่ ให้มัน ชัดเจน เมื่อสติของเรามันตามรู้ชัดเจนชัดเจนชัดเจนในแต่ละคำแต่ละคำนี่มันจะเกิดความลึกซึ้ง ความเป็นพลังที่ติดตามมา พลังจิตพลังใจของเราเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในคำแต่ละคำแต่ละคำ บ่แม่นธรรมดา เพราะฉะนั้นการที่ สติของเรา พลังของเรา มันเข้าไปจับในคำแต่ละคำแต่ละคำมันเกิดพลังนั่นแหละคือความศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จังใด เบื้องต้นก็คือว่ามันสิทำให้คนฟังแล้วเนี่ย คำของเฮาเว้าออกไปแล้ว คนฟังแล้ว มันไปสะกดจิตของเขาให้เขา มันน่าฟัง มันมีพลังมันน่าติดตาม นะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเขาฟัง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 แล้วจิตใจของเขามันก็ ว่าไงว่ามันตามรู้คำเว้าคำสูตรของเขา นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการโฮมเอาพลังจิตของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนที่นั่งอยู่ นะครับ หามันตามรู้ตามรู้ตามเข้าใจในคำของคำของคำของเรา นะครับเพราะฉะนั้นเกิดพลังเกิดพลังเกิดพลังคำนี้แทนที่ว่าจะได้ยินแก่คนเดียว คนนั่งหาคนได้ยินหาคนนั่ง10คนได้ยิน10คน นะครับมันก็เหมือนเป็นพลังอันเดียวกันพลังอันเดียวกันต้มตุ่มโฮมเข้ากันเข้ากันเข้ากัน ไปลองซองลองซองลองซองเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเกิด เรียกว่าเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เมื่อเฮากล่าวไปแล้วกล่าวไปแล้วกล่าวไปแล้วปรารถนาดีไปให้ผู้นี้ผู้ได้รับการสู่ขวัญเนี่ย ให้ผู้นี้เขามีความสุขจังไดมีความเจริญจังไดเกิดความมั่นใจอบอุ่นใจจังไดเนี่ยมันก็มาตุ่มมาห้อมใส่กันที่ นะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ของพ่อพราหมณ์ทั้งหลายที่ทำหน้าที่เรียกว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณนี่แหละคือคำว่าผู้นำทางจิตวิญญาณก็คือผู้นำเอาจิตวิญญาณเนี่ยเข้าสู่ในความดีความถูกต้อง แม้แต่ความม่วนความซื่นความอบอุ่นใจความรื่นเริงทั้งหลายแหละ ที่มีอยู่ในบทตัวบทสูตรขวัญเท่านั้นนะ เป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น เมื่อจะพูดกันตรงๆ เอาเป้าหมายสูงสุดแล้วก็ ที่เข้าใจว่าผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพ่อพราหมณ์เนี่ย นะครับ นอกจากว่าที่เฮ็ดให้เจ้าของเสียงดีเสียงมวลผ้าแล้วนี่สุดท้ายแล้วนี่คือมันต้องนำผ้าให้ถึงวัตถุประสงค์ที่ว่าเนี่ย นะครับเพื่อให้กำลังใจมาตุ่มมาห่มพลังกัน เนี่ย มาเยอะขวัญเอ้ยนี่โอ้ยตรงคำนี้ นะครับพอมาถึงจุดนั้นทุกคนหลายคนเนี่ยพากันเอิ่นขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ยนี่พ่อพราหมณ์ของเฮาเนี่ยเป็นผู้นำก่อนมันบ่ล่ะ <coughs> แล้วหลังจากนั้นลูกคู่ทั้งหลายแหลกก็มาโอ้ยขวัญอยู่ไสก็สิมาเบิดตัว นะครับ นั่นคือการเอิ่นขวัญออกจากจิตออกจากใจของแต่ละคนส่งความปรารถนานี่เอิ้นออกมา ผู้ที่ได้รับการสู่ขวัญนั่งนบมืออยู่นี่ก็โอ้ยบางคนน้ำตาไหลไปแล้วครับ <laughs> เกิดความ เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจซึ้งใจน้ำตาไหลก็มี บ่เคยมีอาการจังซี่พอเจอบรรยากาศจังซี่ก็ตื้นตันใจมีพลัง ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของคุณต่างๆที่มาตุ่มมาโฮมแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย นะครับมาตุ่มมาโฮมมาให้กำลังใจมาให้ความสำคัญ ที่ผ่านมาบ่มีผู้ใดมาให้ความสำคัญแบบนี้แต่มื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อสำคัญของเขาของเพิ่นเนี่ย นะ เป็น วันที่สำคัญของบุคคลคนนั้นเนี่ยโอ้ทุกคนมาไล่เลี่ยงล้อม นี่ผ่านบายสีเฮ็ดให้อย่างดีเฮ็ดให้อย่างงาม โอ้ยมันก็ดีใจตลอดครับพี่น้องครับ <laughs> นั่นล่ะคือคุณค่าของพ่อพราหมณ์เด้อคุณค่าของพ่อพราหมณ์ นะครับคือตรงจุดนั้นก็เฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้ได้ นะครับ ก่อนที่มาถึงจุดนี้ได้เราก็ต้องฝึกตัวเองแต่ก่อนฝึกกายของเราให้เรียบร้อยฝึกกายของเราให้แข็งแรงฝึกกายของเรามีความพร้อม ฝึกวาจาของเราบทสูตรของเราต่างๆช่วงที่วาจา ทำนองสูตรของเราก็ต้องเป๊ะต้องให้ได้ให้มันใกล้เคียงให้มันดีให้มันเลิศขึ้นเรื่อยๆ นะครับจนในที่สุดนะจิตใจของเรามันเกิดพลัง พอเวลาทำการสู่ขวัญปั๊บจิตของเรามันจะเข้าไปสู่ ในบทในเนื้อเลย นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งเป็นมิติที่นำพาเนี่ย เป็นมิติที่มีพลังเข้าสู่ ช่วงเวลาแห่งการรวมพลัง นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเมื่อเราฝึกได้ดีแล้ว นะ ก็ขอฝากเอาไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ สำหรับผู้ที่ อยากจะฝึกฝน นะครับโทรเข้ามาได้ 0918325641 กับผมเอกราช บุญอาจหรือว่าสิ ติดตามทั้งช่อง YouTube กับ YouTube สู่ขวัญออนไลน์ แต่เพจก็คือเพจคุรุเทพบารมี นะ หรือ Facebook เอกราช บุญอาจตรงๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องเล่าเหล่านี้เข้าไปโพสต์เข้าไปนำเสนออยู่เรื่อยๆติดตามได้ นะครับก็ขอฝากไว้โดยเฉพาะผู้ที่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าบูชาตำราไปแล้วเนี่ย นะครับ ยิ่งต้องไปติดตามนะต้องไปเป็นเพื่อนทั้ง Facebook ต้องติดตามทั้งเพจครูเทพบารมี นะครับอยู่ทางไลน์นี่บ่ห่วงไปไหนเพราะว่าผู้ใดที่มีไลน์ก็เชิญเข้ามาในกลุ่มแล้ว เวลามีอย่างดีๆก็ส่งเข้าไปนะจังคลิปนี้แหละคลิปนี้ก็ต้องส่งเข้าไลน์คือกันนะเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นก้อนมูเขานะครับโอเคครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ